I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it.
สำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาไต่ rank ด้วย Dirak กันอีกเช่นเคยนะครับผม แต่ว่าในเกมเนี่ยอ่าผมเจอกับโบนบาลอนนะที่มันเป็น skin bug อยู่ ซึ่งผมยังไม่เคยเห็นแล้วก็ยังไม่เคยเจอนะว่า bug มันเป็นแบบไหน <laughs> นะครับผมแต่ว่าอ่ามีน้องบอกมานะครับผมว่าโบนบาลอน patch เนี่ยไม่ใช่สิไอ skin เนี่ยมันยัง bug อยู่ครับ และยังไม่ได้มีการแก้ไข ก็มาดูกันครับผมว่า bug นี้มันจะน่าเกลียดสักแค่ไหนนะครับ โอ้ ข้างบนนี้น่าจะเป็นการดวลปืนของวัยรุ่น carry นะครับ ก็เป็นฝ่ายทีมผมที่แพ้นะครับ เกมนี้ที่ผมก็กดมาโซโล่นะ ฝั่งนู้นก็หยิบมาเป็นหมิงกลางด้วย อืม ถ้าดูจากฮีโร่ฮีโร่ทีมเราผมว่าสมดุลกว่านะ นี่ถ้าเกิดหมิงไม่ flick นี่น่าจะตายนะครับ ผมว่าหมิงกลางมาทำอะไรไม่ค่อยได้นะ เฮ้ยเฮียน่า มาจากไหนเนี่ย คีปล่างชน เอ็งวิ่งมาเคลียร์กลาง อ่าแล้วขากลับเจอฟอร์เรนดักด้วยครับผม อุ้ยแล้วดึงสวยมากครับแก๊กตรงนี้ ผลักเข้ามาครับ แล้วก็จ่ายด้วย skill หนึ่งเก็บ kill มาได้ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ offlane ไม่ควรทำมากๆเลยนะ แบบวิ่งมา tag ไวอ่ะ แล้วกลับเลนไม่ได้โดนฟอร์เรนดัก กลายเป็นโดนฟอร์เรนกดเลนอีก ถ้าเกิดแบบโอ้ย ดึงโคตรสวย โอ้โห แล้วแก๊ก แล้วแก๊กแก้อย่างสวยครับช็อตนี้ เยน่า แต่ผมว่าเยน่าน่าจะเสีย creep ไปประมาณสองตัวถึงสามตัวได้นะครับ ไม่คุ้มนะครับผม ระยะยาวครับ เยน่าเราจะจนกว่าฟอร์เรนฝั่งตรงข้ามครับ แล้วเยน่าเนี่ย อ่า ถ้าเกิดจะชนะฟอร์เรนได้เนี่ย มันต้องรวยกว่า ถ้าเกิดจนเนี่ย ก็จะเล่นยากแล้วครับผมสำหรับตัวของเยน่านะ ไปไหมเฮ้ยดักขากลับ ตุ่มตุ่มตุ่มระยัด ulti เลยครับผมตรงนี้ตีตีตีเจเดซิตบาดเข้าไปครับเรียบร้อยครับ แตก อันนี้ bug ปะก็ไม่ bug นะมันถ้าเกิด bug มันจะ ไม่เห็นหลอดเลือดนะอันนี้ยังคงเป็นร่างปกติอยู่ปะ หรือว่ามันแล้วแต่เหรอมันแล้วแต่มาจากไหนเนี่ยพี่ชาย มันอาจจะแล้วแต่นะหรือไม่ก็ต้องเล่นไปก่อนถึงจะเจอบั๊กนะครับผม พอเล่นอยู่ปะผม skill เคลียร์ไปก่อนเลย ถ้าเกิดโดนอ่ะมันจะมีเสียงนะครับ ถอยถอยก่อนถอยก่อนไอ้นี่มันจะเล่นสุดปะเนี่ย ขอกลับเลนนะอุ้ยถ้าดึงโดนนะเป็นเรื่องผมบอกเลย แต่ตอนนี้อาการสองเลนข้างเราไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะ เลนบนก็ค่อนข้างที่จะแพ้ปะเลนล่างก็แพ้เหมือนกันครับ อย่างนี้ลำบากแล้ว เข้าฟอร์เลนดักด้วยอุ้ย เอ้ยตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ยเอ <laughs> วิญญาณร้ายเหรอ <laughs> มันคือวิญญาณร้ายอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ <laughs> อย่างตลกอ่ะ อ๋ออันนี้เหรอบั๊กใช่ไหม <laughs> อย่างตลก เดินเดิน moonwalk ถอยหลังด้วยอะไรวะน่ะ เอ้ยดึงสวยอ่ะ วางโล่กันไปก่อนเลยครับผม จ่ายที่หนึ่งครับแล้ว ulti ครับผมเป็น double kill นะช็อตนี้ มาแล้วไอ้วิญญาณร้าย ไอ้วิญญาณร้าย วิญญาณร้ายแห่งอาวีเอ้ยเอ้ยโอเค ผมไม่มีอะไรแล้วนะก็ไม่ได้อยากเล่นต่อเอ้ยสวยนะ เก็บ rune ตังก่อนเลย น่าจะไปแล้วปะ เออไม่น่าจะมีคนอยู่ละเลนบน เดี๋ยวผมจะเป็นที่ต้องออกเป็นตัดเลือดนะเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมีทั้ง มีทั้งโบ๊ทมีทั้งเอ่อฟอร์เรนเลย ตัดเลือดสำคัญมากครับเกมนี้ อาร์ดวินก็มี skill ที่มันฟื้นฟูเลือดนะหมิงนี่ไม่น่าจะชนะเราได้นะผมว่า ลิงก์มายังไงผมก็ไม่ตายอ่ะต่อจะแบบ การ ulti มาชุดหนึ่งก็ไม่น่าจะตายอ่ะ วางขัดเลยมาเดจะไปทางไหนพี่ แพ้ทางผมด้วยตอนเนี้ย <laughs> ไม่มี skill อะไรมาต่อกรกับผมเลย โอ้ยผีมันออกอาละวาดอีกแล้วว่ะ แล้วผมปักเข้าไปไงแล้วจ่ายไปดึง combo ครับ น่าจะเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผม ผมมองไม่เห็นอะ ยิงโดนโบนปะ มานาผมเด้ง น่ายิงโดนโบนนะ เดี๋ยวเราเคลียร์ creep อีก wave นี้ wave หนึ่งนะครับก็น่าจะได้ป้อมกลาง เดี๋ยวเราปล่อย creep ตีก็ได้นะเลือดสองพันเพราะว่าเดี๋ยวผมโดนปิดจาก จากไอ้สองตัวล่างนะอ่ะฟอร์เรนมาแล้ว แต่ป้อมไม่แตกเสียดายอยู่นะ ข้างล่างที่แตกสองป้อมเลยทุกคนไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ จริงๆหรือผมจะต้อง warp กลับไปกันล่างเหรอ เยน่ามันการสุดชีวิตเหมือนกันว่ะทุกคน <laughs> จริงๆคนที่ต้องไปผมว่าน่าจะต้องเป็นป่าปะ เพราะผมจะต้องอยู่คุมแม่น้ำอะเมดอะ ก็ไม่คิดจะช่วยกันบ้างเลยเหรอเออ ไม่รู้นะ <laughs> น่าสงสารอยู่นะเยน่า คือผมต้องคุมแม่น้ำแล้วก็คุมเลนกลางผมอะคือผม ผมไม่น่าใช่คนที่ต้องกลับไปกันล่างผมว่าป่าน่าจะต้องกลับไปนะ ไม่ได้นะอุ๊ยดึงสวย มาดิ ผีตายไปแล้วครับผมเหลือไอ้นางลำครับ นางลำก็ตายครับ เรียกว่าล่าครับผมอุ้ยมันไม่ตายแฮะ ไอ้ป้อมกลางนะเพื่อนตักเลย นี่โดนงึกไปงึกไปอืมถ้าไม่อันตีนะ ตายแน่นอน ไอ้ฟอร์เรนเอ้ยไม่ใช่ฟอร์เรนไวโอ หักด้วย skill หนึ่งไปก่อนเอาเหรอ เอาเปล่า นึกว่าจะ ให้มันซูมมันซูมมันซูม teamfight อ่ะคือฝั่งคนสู้เราไม่ได้นะเพราะว่าฮีโร่เรามันครบกว่า แต่ถ้าเกิดแยกเล่นน่ะผมว่าโดน แบบถ้าเกิดหมิงมันจูงโบนมาเฮ้ยเอาอุ้ยไอ้ผีมันดิ้นได้ ไม่ไม่มี ulti ด้วยดิเพื่อน โอ้ยาละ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  โอเค โอเคอะไรอ่ะเพื่อนตาย โอ้ยไม่มีไม่มีลมนำให้อ่ะ จริง โอ้โหเกาะอะไรวะน่ะไม่ตายเหรอเออ โอ้แย่ละ ถอยก่อนถอยถอยถอยไปโอ โอ้ย เกือบตายแล้ว โอ้แล้วไอ้ฟอร์เรนฟรีเลยเลนบน ยังไงวะน่ะ มันออกไปยังเอลสูอ่ะเอ้ยน่าจะโดน skill สองผมปะ นั่นไงมันยังอยู่ไง จะตายนะจะตายแล้วนะ เฮ้ย อุ้ย โอ้ บันเทิงละทีนี้ <laughs> เรียบร้อยครับแก๊ก เอลซูมันมีแข็งอะดิเพื่อน เดี๋ยวพยายามแล้วแหละแต่แบบมันมีแข็งไง โอ้ยมันยัดป้อมมันยัดป้อม ไหวเหรอ ไม่ไหวว่ะ เอายังไงกับฟอร์เรนดี คือผมไม่ใช่ตัวที่ฆ่าฟอร์เรนได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดผมผลักอัดกำแพงได้อะฆ่าได้แต่ยากนะ <laughs> เขาน่าจะคุมโอ้โหไวโอยืนหน้าตายมาก โดนไปนัดหนึ่ง เป็นผมผมไม่กล้ายืนนะหน้าพุ่มนั่นไงเอลสุอยู่ไม่ใช่แค่เอลสุดิไอผีนางรำก็อยู่ เฮ้ยถอยถอยก่อนนาย ไอผีร้ายมา โอ้โห เฮ้ย ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัว โหมีทั้งผีมีทั้งวิญญาณร้ายอ่ะฝั่งนู้นน่ะ แย่ดิทีมผมอ่ะ ไม่มีอะไรไปต่อกรเลย เฮ้ย เฮ้ย มันดิ้นออกไปได้ว่ะไออาดูอิน งง bug skin อ่ะ เอ่อมันมีวิธีดูเลือดอยู่นะแต่มันต้องดูจาก minimap อ่ะ คือมันโดนล็อกเป้านะเท่าที่ผมสังเกตอ่ะ มันโดนล็อกเป้ามันไม่ได้ตกอ่ามันไม่ได้ไม่ตกเป็นเป้าหมาย มันโดนล็อกเป้ามันโดน skill แต่แค่มองไม่เห็นหลอดเลือดเฉยๆ แต่เราแก้ได้ด้วยการดู minimap อ่ะ มันเห็นนะว่าโบนอ่ะเหลือเลือดเยอะเลือดน้อย ไม้ก็ได้ ตักเข้าไปมันไม่เข้ามาวะ สวยแก๊ก ต้องคอยขาดฟอร์เรนนะไอฟอร์เรนก็จะเข้าเหมือนกันนะ ที่เหลือได้ป่ะเพื่อนเออเออ เอาดิเอาดิมาดิ มาดิมาดิพวกผมข้างไงพวกผมที่ที่ผมข้างไงที่ผมข้างไงดอกหายไปดิเรียกว่าดอกบุ๋มดอกบุ๋มไปกับโล่ ตี dark ไหมเอายังไง ป่า ป่าไม่มาตีที่โดนเอลสูซูมลัดนะเนี่ย อ่า carry ตายโดนซูม อย่าบอกนะว่ายืนแก้แท็บ โอ้มันหลุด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 ออกมาได้ ไอ้นี่มันบ้าไอ้นี่มันบ้ามันหลุดออกมาได้ ไอ้แล้วแก๊กเอื้อมมือเข้าไปจับชายเสื้อเขาแล้วดึงเข้ามา
There are no guaranteed wins.
ผมไม่แน่ใจนะว่าไอโอแก้แถบหรือเปล่าแต่เลือดเขาน้อยมากนะ ถ้าเกิดเลือดน้อยแล้วไปยืนแก้แถบมันมันอันตรายไหม คือจังหวะนี้เราควรจะต้องได้ dark อะแต่ กูไม่ตีคองแล้วอ่ะอ้าวมันตีไม่ได้แล้วล่ะพี่ชายแล้วพี่ ถ้าพี่ชายจะตีพี่ชายต้องรีบไปรีแล้วก็รีบมาตั้งแต่ตอนแรกอะ แบบนี้คือมันก็ตีไม่ได้หรอกพี่ เอาอดวินดิ เอามันให้ตายดิ อ๋อผมวางเขาเตี๋ยวดิมันดิ้นลงไปข้างล่างอะ แย่ละ ปลามันดิ้นนะดิมันยังไม่ตายดิปลาตัวเนี้ย ไอ้โบ๊ทมาว่ะยิงก่อนเลยนี่ไงเจ็บปะ ไล่พุ่มออกไปครับผมใจเย็นไวโอไอ้ไวโอตัวนี้มันมันเล่นไม่กลัวเลยวะ มันจะกิ้งหน้าใส่อย่างเดียวเลยวะ มีป่ะพุ่มนี้ ไม่มีนะ
Magic holds the truth about
โอ้ โหฟอเรนเข้า โอ้ผมว่ามุมไม่ดีแล้วแล้วตรงนี้มันมีโบสอะดิ ไอ้วิญญาณร้ายมันมาแล้ว เออ หลวงพ่อช่วยด้วย โอ้ผมว่าเจ๊งแล้ว น่าจบอ่ะ น่าจบเลยว่ะทุกคน คือตำแหน่งผมแม่ง ผมพยายามที่จะไปไล่ช่วยเพื่อนแต่จริงๆแล้วอ่ะคือผมไม่ควรที่จะไปยืนอยู่ตรงหน้า dark อ่ะผมควรจะอยู่ในโซน red โซนป่าของเราเพราะว่า มันโดนปิดจากทางขวาดิจากโบนอ่ะ แล้วพอเลยมันเข้ามาลำสวยจัดมันลำไวโออ่ะใช่ปะ เพราะผมก็จะหนีพอเลนหนีพอเลนมาเจอโบนอ่ะดิ โอ้วิญญาณร้ายว่ะ ไม่ไหวอะดิ โอเคเราได้ เอ็ม วี พี ดาวชดเชยนะครับผม โอเคผม ผมได้เห็นกับตาแล้วว่า อาร์ วี มันมีวิญญาณจริง ผมเชื่อแล้ว ตอนแรกก็ห้าสิบห้าสิบอะ ไม่ค่อยเชื่อหรอกว่าวิญญาณมันมีจริงแต่มันมีจริงก็ดิผมเจอแล้วเนี่ย หัว damage ผมสี่สิบเอ็ดเปอร์ <laughs> เรียกได้ว่าคือแทบจะจ่าย damage คนเดียวใน fight เลยมั้ง โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ